และร่องมรสุมพัดผ่านในพื้นที่อำเภอสวนหาเมื่อวันที่ 3 พฤษภาคม พ.ศ. ราษฎรได้รับผลกระทบ เสียหายและเดือดร้อนจากพายุฤดูร้อน จำนวน 3 ตำบลเพื่อกรุณาโปรดทราบดังนี้ วัน 3 ตำบล 20 หมู่บ้าน 874 ครัวเรือน แยกเป็นบ้านพักที่อยู่อาศัย 872 แห่งและโรงเรียนจำนวน 1 แห่ง อีกทั้งยังมีผู้บาดเจ็บ จำนวน 1 รายอายุ 82 ปีซึ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมคณะได้ลงไปเยี่ยมให้กำลังใจมาแล้วนะครับเลี้ยงสัตว์นะครับกระท่อมตามเถียงนาเสียหายบางส่วน ด้านสาธารณูปโภคทั้งไฟฟ้านะครับ น้ำด้านการสื่อสารสูงแรงต่ำนะครับ ระหว่าง แรงต่ำเข้าหม้อเข้าบ้านตอนนี้ก็สามารถดำเนินการครบได้ 100% แล้วที่ยังไม่ได้ก็เนื่องจากว่าบ้านยังซ่อมสร้างไม่เสร็จก็ไม่สามารถ ลากสายไปถึงยังตัวบ้านได้การนะครับช่วยเหลือราษฎรในพื้นที่ อำเภอสวนหานะครับมาอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยเฉพาะหน่วยที่ 28 กองพลทหารราบที่ 3 กองพลทหารราบที่ 13 ของกองทัพภาคที่ 2 นะครับและหน่วยงาน ต่างๆตลอดจนนะครับและก็มีจิตอาสาในพื้นที่ร่วมกับกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยแพทย์รัฐนะครับผู้บริหารองค์กรปกครองท้องถิ่นนะครับทุกภาคส่วนก็ได้ช่วยเหลือราษฎรซึ่งที่บอกว่าได้รับผลกระทบ ก็ทั้งหมดแหละเพราะว่ามันไฟดับกระทบแต่ที่ได้เสียหายวันนี้นั่งอยู่ด้านหน้าความเดือดร้อนก็มีตามหนักนะครับปานกลางและเบาแต่วันนี้ได้รับความเมตตาจากสภากาชาดไทยให้ทุกที่เดือดร้อนหนักนะครับเพราะมีถุงพระราชทานเป็นจำนวนจำกัดนะครับก็ในโอกาสนี้นะครับก็ก่อนนะครับได้กล่าวนะครับพบปะนะครับให้กำลังใจและเยียวยาจิตใจนะครับผู้ได้ผลกระทบพร้อมกับมอบถุงยังชีพเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจนะครับขอกราบเรียนเชิญครับ
ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภูท่านพิสิทธิ์ชัยอภรณ์หนองบัวลำภู ท่านนายกเหล่ากาชาด จังหวัดหนองบัวลำภูท่านประธานบ้าน ตำรวจภูธรจังหวัดหนองบัวลำภูท่านหัวหน้าส่วนราชการท่านหัวหน้าสถานี กาชาดที่ 9 อุดรธานีเฉลิมพระเกียรติท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจาก วาตภัยนะครับในครั้งนี้นะครับก็ขอเรียนนะครับว่าทางจังหวัดหนองบัวลำพูตั้งแต่ได้ รับทราบนะครับการพยากรณ์อากาศนะครับว่าจะเกิด ลมพายุรุนแรงอากาศแปรปรวนเนี่ยบริเวณพื้นที่ของจังหวัดหนองบัวลำพูเนี่ยเราก็ได้มีการประกาศแจ้งเตือนไปยังกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับตั้งแต่8 โมงเช้าก็เตือนนะครับให้พ่อแม่พี่น้องเนี่ยได้ ดูแลตัวเองระมัดระวังนะครับว่าอากาศมันจะแปรปรวนแล้วก็มีลมกระโชกแรงมีพายุฤดูร้อนฝนอาจจะมีฝนถือว่าเป็นภัยธรรมชาตินะวาตภัยที่หนักมากของจังหวัดหนองบัวลำพู เป็น ตั้งแต่ตั้งจังหวัดหนองบัวลำพูมาไม่เคยมีภัยจากลมเนี่ยนะครับหนักที่สุดเท่าโคกม่วงปานกู่อันนี้ก็ได้รับผลกระทบครับมาที่ ศรีบุญเรืองก็ทาง นากอกหนองบุงแก้วก็โดนนะครับมาทางอำเภอเมืองก็นามะเฟืองนะครับมาที่นากลางนี่คราวที่แล้วก็โดนหนักคราวนี้ก็โดนอีกครับเพิ่ง ยังไม่ทันได้ดูแลเยียวยากันครบเลยนะฮะโดนอีกแล้วนะครับที่นากลางตรงนี้แล้วก็เก่ากอยนี่ก็ถือว่า หนักมากนะฮะเก่ากอยดงสวรรค์กุดดินจีกุดแห่ก็4ตำบลก็ถือว่าหนักแล้วมาสุวรรณคูหาก็มีทั้ง นาด่านนาดีนะครับแล้วก็กุดพึ่งก็13ตำบลนะครับมี บ้านเรือนเนี่ยเสียหายถึง 2,034 ครัวเรือนนะครับที่เสียหายหนักๆเนี่ยหลังคาเปิดอยู่ไม่ได้เลยนะครับโอ้หลายร้อยนะครับถ้าพูดกันแล้วเนี่ยหลายร้อยหลังคาเรือนนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเห็นใจมากแล้วมีผู้บาดเจ็บอายุ24 64แล้วที่นี่ก็มีที่อายุ82นะฮะ โอ้คุณตาก็โชคดีนะฮะไม่เจ็บมากกว่านี้นะครับถือว่ายังแข็งแรงอยู่แต่ก็ไม่น่าจะเกิดนะฮะกับผู้สูงอายุขนาดนี้เพราะว่า ผนังนะผนังบ้านเนี่ยโดนลมแขนหลังนี่ช้ำแล้วลูกเห็บมันใหญ่มากนะหล่นลงมาก็เป็นมันเรื่องน่ากลัวนะครับเรื่องภัยธรรมชาติ จังหวัดเองนี่นะครับทุกส่วนราชการไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับทางไฟฟ้าทางองค์กรปกครองส่วนเองก็เราก็ขอความช่วยเหลือไปยังสภากาชาดนะครับซึ่งสภากาชาดก็มาส่งวันนี้นะครับวันนี้ก็มีหัวหน้าสถานีนะครับกาชาดที่9อุดรธานีเฉลิมพระเกียรติท่านก็มาด้วยนะครับของเนี่ยมาถึงเมื่อเช้า เราระดมจิตอาสาแพ็คเสร็จนะฮะก็รีบขนเข้ามายังร้อนๆอยู่เลยนะฮะถ้าเป็นอาหารเนี่ยถือว่ายังอุ่นๆอยู่เลยนะครับก็รีบมามอบให้พ่อแม่พี่น้องก่อนนะครับว่าเกรงว่า ยังจะดูแลกันไม่ทั่วถึงก็พยายามให้ครอบคลุมมากที่สุดวันนี้ก็800กว่านะครับส่วนจังหวัดก็วันนี้ก็จะเตรียมเข้ามาอีกนะฮะขององค์การบริหารส่วนจังหวัดก็จะมีครัวเข้ามาช่วยพ่อแม่พี่น้องนะครับทีมซ่อมนะครับซ่อมมอเตอร์ไซค์ซ่อมยวดยานพาหนะที่เสียหายรวมทั้งเครื่องใช้ไฟฟ้าก็เตรียมมาทางพัฒนาฝีมือแรงงานก็ส่งเด็กนะที่เป็นลูกศิษย์เนี่ยก็เข้ามาในพื้นที่แล้วก็กำลังระดมความช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องนะครับไม่ได้หยุดนะครับก็ยังต้องดูแลกันเพราะว่าทางด้านจิตใจนะนอกจากผู้บาดเจ็บทางร่างกายแล้วเนี่ยคุณหมอก็มีทีม MCAT เขาเรียก MCAT เนี่ยก็มาดูแลทางด้านจิตใจก็ระดมเข้ามา โดยเฉพาะที่สุวรรณคูหานี่117รายนะฮะได้รับการดูแลทางด้านจิตใจแล้วก็มีคนที่อาการที่ ตกใจมากมีปัญหาทางจิตเลยนี่ต้องส่งโรงพยาบาลถึง2รายโรงพยาบาลเพราะว่าดูแล้วถ้าปล่อยให้อยู่บ้านอาการจะแย่ลงนะครับนี่ก็คือเรื่องที่ผมขออนุญาตนำเรียนนะฮะพ่อแม่พี่น้องว่าทุกคนเป็นห่วงส่วนกลางก็เป็นห่วงนะครับ ไม่ได้ ทอดทิ้งกันก็ขอให้เข้าใจนะครับนายอำเภอเองท่านก็ไม่ได้หลับไม่ได้นอนหรอกครับก็มีการรายงานเหตุการณ์ทำงานร่วมกับกองอำนวยการร่วมโดยเฉพาะทางทหารเนี่ยทั้งกองพลทหารราบที่8กองพลทหารราบที่13มณฑลทหารบกที่28ก็ส่งกำลังพลเข้ามาช่วยทันทีนะครับกว่า200กว่านายนะครับก็มาช่วยซ่อมบ้านที่ เสียหายนะครับวันนี้ก็ซ่อมไปได้แล้วหลายสิบหลังนะครับ ก็คิดว่า คงใช้เวลาอีกสักไม่นานนะครับถ้าไม่มีพายุมาซ้ำเติมก็จะเข้าสู่ภาวะปกติได้เป็นพิเศษในส่วนน้ำประปานะครับบางที่นะครับ submerse ยังใช้ไม่ได้ก็จะพยายามซ่อมแซมให้แต่ว่าจะมีน้ำมาช่วยเหลืออยู่ไม่ขาดสายนะครับไม่ให้ท่านต้องเดือดร้อนถ้าท่านนะฮะ ขาดเหลืออะไรเดือดร้อนอะไรนะครับก็ขอให้แจ้งที่กองอำนวยการร่วมงานทุกวันพ่อแม่พี่น้องชาวสุวรรณคูหารู้จักดีเนาะท่านนายอำเภอรู้จักไหมครับ รู้จักนะพี่น้องไม่ต้องเกรงใจครับโทรหาท่านเลยหรือว่าโทรไม่ติดก็โทรหาผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่านเข้าไปที่ใครเล่นไลน์เป็นนะครับก็เข้าไปที่กลุ่มไลน์นะครับมีศูนย์ข่าวดำรงธรรมอำเภอสุวรรณคูหาหรือเข้าศูนย์ข่าวดำรงธรรมจังหวัดไม่งั้นไปที่เพจที่เฟซนะครับธรรมจังหวัดก็เข้าไปแจ้งความเดือดร้อนขอความช่วยเหลือด่วนนะให้ลูกให้หลานเข้าไปก็ได้นะครับที่เฟซบุ๊กนะครับเพจศูนย์ข่าวดำรงธรรมภาคเอกชนท่านสส คหบดีอยู่ในนั้นหมดครับแล้วเขาช่วยเหลืออะไรได้เขาจะลงมาช่วยกันทันทีนะครับติดขัดขัดข้องอะไรมีปัญหาอะไรเนี่ยเดี๋ยวหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตอบได้ก็จะตอบนะครับ เขาจะรับเรื่องไปทันทีแล้วก็แก้ปัญหาให้พ่อแม่พี่น้องทันทีครับอันนี้ก็ขอเรียนนะครับว่าเราทำงานกันอย่างรวดเร็วแล้วก็เป็นห่วงเป็นใยพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดหนองบัวลำภูทุกคนนะครับก็ในชั้นนี้นะครับ ผมคิดว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปเลยนะครับเพื่อมอบสิ่งของ บรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนต่อไปครับเชิญครับ
ที่เราได้เตรียมไว้ครับเรียนเชิญครับลุกขึ้นยืนเลยครับแถวแรกครับ แถวแรกแถวแรกเชิญเลยนะครับ
มาเลย
เชิญเลยครับ
ไปมอบให้อาด้วยโอเคครับ ครับผม
เดี๋ยวถือคาไว้นิดนึงนะครับบันทึกภาพร่วมกันนิดนึงครับแม่ครับขอบันทึกภาพร่วมกันนิดนึงครับ หันหน้ามาทางท่านผู้ว่านะครับหันหน้ามาทางนี้พร้อมๆกันครับจะได้สวยครับ แม่ครับแม่ครับทางนี้ครับผมอยู่ทางนี้ทางท่านผู้ว่านะครับ หันหน้ามาเหมือนกันครับจะได้สวยครับ ขอบคุณมากครับ
เอาคุณตาเอา89เอา89 ปีคุณตาเอาให้ท่านผู้ว่ามอบหน่อยเอามา ตาตรงนี้เอาตานั่งแล้วท่านผู้ว่า
นั่งเรียบร้อยนะครับขอเรียนเชิญ ชุดที่สองครับชุดที่สองนะครับ
ลูกสติ
ชุดที่สองนะครับ
ก็บ้านเขาสร้าง
ชุดที่สองเรียนเชิญในส่วนของเหล่ากาชาดครับเรียนเชิญครับ ชุดที่สอง เดี๋ยวเราสักครู่นะครับเราสักครู่ครับ เราสักครู่นะครับ
ตาเดี๋ยว